บ้านให้เช่าหลังใหม่ไม่เคยเข้าอยู่กับบ้านแฝดแกรนด์ พลีโน่ เมกา บางนา ขนาด สามสิบหก ตารางวา ให้อารมณ์เหมือนบ้านเดี่ยว เข้ามานะครับ จะพบกับโซนห้องนั่งเล่น ให้ชุดโซฟาตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จัดทีวีมาให้จอใหญ่บิ๊กเบิ้มเลย ถัดมานะครับจะเป็นโซนรับประทานอาหารนะครับ จัดมาแบบหรูหรานะครับผม โต๊ะที่นั่งทานข้าวแบบ หก ที่นั่ง พร้อมกับโคมไฟเพดานนะครับ หรูหราโรแมนติกมากๆเลย ด้านล่างก็จะมีห้องน้ำให้หนึ่งห้องนะครับผม ใหญ่โตมากๆครับ พื้นที่ใช้สอย มีแยกโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นโซนห้องครัวนะครับ โซนนี้นะครับจะมีประตูที่เข้าจากทางหน้าบ้านได้ด้วยนะครับ เวลาเราซื้อของมาก็จะเข้าครัวได้เลยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลย ตรงนี้คือเราก็จัดเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าให้จัดเต็มเลยนะครับ ที่เก็บของก็เยอะ แล้วยังมีเตาไฟฟ้าที่ดูดควันให้ด้วยนะครับ มีเครื่องซักผ้านะครับ ตู้เย็น แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นโซนซักล้างนะครับ มีปั๊มให้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูต่อที่ชั้นสองนะครับ ชั้นสองเนี่ยจะแบ่งเป็นสามห้องนอนนะครับ มาดูที่ห้องนอนใหญ่ Master Bedroom นะครับ จัดเป็นเตียงพร้อมที่นอนให้หกฟุตใหญ่ให้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นตู้เสื้อผ้าบานใหญ่มากๆนะครับ เรียกว่าเป็น walk-in closet ได้เลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็จะอยู่หน้าห้องน้ำพอดีนะครับ สะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็ด้านนอกก็จะมีสองห้องนอนเล็กนะครับ พร้อมกับห้องน้ำที่ใช้ร่วมกัน ถ้าใครสนใจเช่าติดต่อมาได้เลยนะครับ